ไป สองคันเลยตอนนี้ อ้าวทุกคน หลังจากที่เรามานครนายกเนาะมาเชียร์น้องมังกรเนาะมาแข่งกีฬา อยู่ที่อำเภอองครักษ์เนาะนี่แหละ หลังจากแล้วรู้ผลแพ้ผลชนะแล้วก็ จะได้เดินทาง กลับแล้วนะคะทางนี้ก็กลับ ทางนี้ก็ไปเหนืออันนึงก็ไปมหาสารคามนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ฝ่ากมาเด้อ คิดฮอดอยู่
ไปน้ำกันนะ
อยากไปอยู่
ไปน้ำกันสนะ <laughs> เอาทุกคนนี่แหละ คันหนึ่งก็สิไปมหาสารคามเนาะก็จะมีทั้งยายสีตึงนะคะยายสีแล้วก็ยายรุ่นเนาะน้องฝ้ายแล้วก็ไอคิว แล้วก็ตาศูนย์ทอนเนาะ แล้วก็ยายเพชรทุกคนก็สิได้เดินทางไปที่มหาสารคามก็ได้กลับแล้วเนาะส่วน เฮาเนาะน้องธิดาน้องมังกรพ่อปูแม่พึ่งก็สิได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เอาถือว่าเป็นครั้งแรกทุกคนครั้งแรกของเฮาเลยนะได้ไปอ่าภาคเหนือภาคเหนือของประเทศไทยทุกคนนั่นคือ จังหวัดเชียงใหม่ทุกคนเนาะเราก็จะไปเอาบุญอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทุกคนเออ ถือว่า เป็นประสบการณ์ครั้งแรกทุกคนเนาะของการเดินทาง นี่แหละจาก จังหวัดนครนายกไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะก็ถือว่า หลายร้อยกิโลเลยทุกคนหกเจ็ดร้อยกิโลเลยนะ เราก็ออกตอนนี้กับประมาณสิบโมงเนาะเพื่อไปฮอดพุ้นก็ค่ำแล้วทุกคนเออเอาติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮากันทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังแพ็คกระเป๋าเลยกำลังแพ็คกระเป๋าเลยนี่แหละก็เตรียมของเนาะ สบีเอ่อเสบียงอาหารของเฮากะเอาไปสารคามทุกคนส่วนเสื้อผ้านะผมก็เก็บใส่รถคันนี้นะเพราะว่าเราจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ นี่เขาของเครื่องใช้เพียบแน่นเอียดเลยอ่ะอุ้ย
ย้ายครัวแล้วค่ะ
ย้ายครัวแล้วเหรอคะ
เราจะแยกทาง
ไม่ให้ไปค่ะไปด้วยกัน
เราจะแยกทางกันจริง ๆ ใช่ไหมนี่
อีหลีค่ะอีหลีเลยอ่ะ
วันนี้ แยกทางกันอีหลีเลยปีหน้ามันว่าเขาจังสิพ้อกัน
แยกทางกันอีหลี
ปีหน้า
อัน บ่แม่นปีหน้าเด้ อื่นมาเฮือก็สิมาเลยเด้ค่ะ <laughs> เว้าไกล
เอาเหรอ
<laughs> บ่ฮอดปีหน้าเด้เนาะเออ
ปีหน้าผมไม่จังสิพ้อกัน
อื่นมาเฮือก็สิมาแล้วนะ แต่ก็อยากให้ยายเพชรไปด้วยแล้วเนี่ยอืมจะได้สนุกสนุกด้วยกันไปเอาบุญด้วยกันเนาะ
เออ ไปเอาบุญเนาะ
อืมเอาเนี่ยแหละค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะยายเพชรค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดินทางไป
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย
เช่นกันค่ะทุกคน
เช่นกันค่ะ บนอะเสบียง เพียบ โอ้มีพันหมูหันหมูหันธิดาตัวนี้
มีหอดหมูหัน
หมูหันธิดาก็มีอืม
เออเหลือเคี้ยกล้วยเหลือเคี้ยกล้วยนี่
<laughs> เกลือกล้วย ปังมี่พร้อม
ต้องเอาเคี้ยกล้วยมาใส่
โอ้
ทุเรียน
นี่กัน
ป้าทุเรียน
นครนายก
ทุเรียนน้ำสัน <laughs> เออนะทุเรียนน้ำสัน
เออนี่แหละจังว่าสิหาหมองลงเคี้ยกล้วย
อืม เอานี่แหละค่ะ นี่ ทางนี้ก็ไป เจียงใหม่เจียงใหม่เจ้า ไปเชียงใหม่กับเจ้า ไปเชียงใหม่กับเจ้า
เจ้า
เจ้า <laughs> ผู้เลอไปเชียงเมื่อเนี่ย <laughs> เห็นนะน้องมังกรนะคะ นั่งตรงนี้เหรอโอ้ วี ไอ พี มาก ชิลเลย สวนธิดาน้อยนะคะ ไปเชียงใหม่กับเจ้า
เจ้า
เจ้า <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นนะ <laughs> เอานี่นะคะเหลือแค่ห้าคนแล้วนะคะไปที่เชียงใหม่ไปเอาบุญอยู่ที่เชียงใหม่เด้อนี่แหละ นี่ของว่างอาหารแซ่บๆของเราก็คือหมากกระทันทุกคน หมากกระทันแซ่บๆนะอืม เอา ไปสิได้ลำนากันง่ายๆละ ผู้หนึ่งไปอีสาน ผู้หนึ่งไปเหนือ รู้สึกแบบแปลกๆเนาะทุกคนเพราะว่าเราก็อยู่น้ำกัน นครนายกกะนอนร่วมกันก็ถือว่า ตั้งสามมื้อพุ่นนะสามสี่มื้อพุ่นนะอืมมื้อนี้ก็แยกกันก็ถือว่าเหงาๆอืม
ไปไฟมายกอันนี้ก่อนลูกยกช่วยกันก่อน
เอาอันนี้จะเป็นเครือกล้วยเนาะของอาจาใหม่นะคะของตาใหม่นะคะ ของฝากจากตาใหม่เนาะจังหวัดนายกทุกคนเราเอาทั้งอ่า มักทุเรียนน้ำสั้นแล้วก็ กล้วยเนาะเครือกล้วยเอามาให้บ่มให้กินอืมใจดีแฮงทุกคนเนาะ นี่แหละน่ารักหลายเนาะ ไปทางใดไปทางไหนก็มีแต่คนฮักคนแพงก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ผู้ใดเห็นก็อย่าลืมทักทายสวัสดีเลยนะคะอืม นี่แหละ ดีใจมากเลยนะคะ มานครนายกก็ได้ของฝากของต้อนเต็มเลยอืม เอานี่คุณยารุนค่ะ
ดีค่ะ
แยกย้ายกันแล้ว บาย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 แล้วเจอกันที่มหาสารคามไปเชียงใหม่เอาอะไรดี
ไม่เอา
เอาจริงเหรอจิ้งจกหนูทอดไอเทียม
ไม่เอา
<laughs> โอเคแมวก็ไม่เป็นไร ยายบอลบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยค่ะ อุ้ยอยู่ร่วมกันกับกินทอดกันด้วยเนาะ
กันเนาะอย่าไปร้านมืออย่าไปร้านมือเด้อเปล่ามา
กินทอดกัน จ้า
แม่คิดฮอด
อุ้ยกินทอดคือกันค่ะกินทอดคือกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย โอ้ยกินทอดคนจมเนี่ย
หอดคนจนนี่บ่มี
ไป
บ่มีบ่มี
ไปน้ำกันซะนะ
เอาสวัสดีครับพี่ตาย
ไปแล้วสวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เอานี่แหละค่ะ เออ นี่แหละ เหงาเลยอ่ะ ไอ้บนไม่อยู่เนาะอืม เรากับบจมแล้วบนยินเสียงเราละบาด เออพอได้ยินเสียงเราเนาะ เอานี่แหละค่ะล่าสุดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะกับน้องฟายนะคะค่ะนี่แหละเอา โอ้ยเด็กขวัญทุงน้ำอีกโอ้ยนานจังเลยค่ะ ไปทุกคนในเวลาแยกย้ายแล้วนะคะ นี่ก็คือคุณยายรุนนะคะ นี่แหละ
เจอกัน
เอา เดินทางกันค่ะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่กับเจ้าเนาะไปเชียงใหม่แล้ว ไป เตรียมตัวออกเดินทางกันทุกคน เส้นทางของเรายังอีกยาวไกล กัน อ่ามองใดงามมองใดค่ะก็เฮาก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ นี่แหละประสบการณ์ ไปเชียงใหม่ครั้งแรกเนาะบ่ฮู้คือกันว่าสิเมารถหรือบ่ทุกคนเออมันสิจักโค้งแท้ตอนนี้ เนี่ยน้องธิดากำลังลำลานะ ส่วนเฮาก็ลำลากันหมดแล้วเนาะอืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
จับมือจับมือจับมือ
ยจับมือจับมือค่ะ
สวัสดีค่ะตาศูนย์
เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบายและสูงบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
อ๋อ <laughs> คนละเครื่องเลย
ได้รังนกกลับบ้านไปด้วยค่ะ
เอาปิดดู บ๊ายบายค่ะ โอ้คิดถึงเนาะ
บ๊ายบาย
คิดถึงจังเลยอ่ะอยู่น้ำกันหลายวันแล้วอ่ะ
เอ้ยปีหน้าคุณบอกเขายังสิพอกัน
มืออื่นมือฮื้อนี่แหละ
บ๊ายบาย
วันนี้แหละค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาถึงแล้วบ้านที่ดาแล้วพุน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 
ถึงแล้ว ว้าว
นั่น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 
ตรงนั้นใช่ไหมบ้านที่ดาราวอ่ะ
นั่น ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนที่ดาที่เรา
จังหวัดจังหวัดเออลพบุรีเป็นที่ที่บ้านของลิงเลยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่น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 
โอ
โอ้
้
ย
ภูเขาหินปูนหลายเนาะ เออ
สวยมาก
ภูเขาหินปูนเนาะเมืองลพบุรีมีภูเขาหินปูนเยอะมาก
สวยมากด้วยถึงแล้วบ้านที่ดาเรา
ตอนนี้เราถึงลพบุรี
ที่นี่เป็นจุดกำเนิดของลิงเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
ลิงเยอะค่ะ
อ๋อตรงนี้ลิงเยอะ
นี่แหละบ้านพุ่นนะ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 นี่แหละบ้านของน้องธิดาเรานะคะ
หลังไหนอ่ะ
แล้วพุ่นนะไปสุด
<laughs> โอ้ยหูอีกว่าเพื่อนตัวเองอยู่หลังไหนสุดยอดลิงน้อยลิงน้อย
ได้
อยากมาเยี่ยมอยากมาเยี่ยมเพื่อนไหม
ได้ได้ ได้
อยากเยี่ยมเพื่อนไหมล่ะ
มาเยี่ยมแล้วมันสิซกหนาวนี่
<laughs> มันสิสกหนาวเนาะ
เพื่อนมันดุ
เพื่อนมันดุเนาะ
กัดเก่ง
กัดเก่งพร้อมโอ้
คบเก่ง
นี่แหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะคะเออเส้นทางการเดินทางของเราเราจะถ่ายทุกการเคลื่อนไหวนะคะ
ข้าวก็ข้าวก็เก่ง มัน มันอยู่ลาวเลย พี่ปาดมันอยู่ลาวเลยมีแต่ปูนน่ะ
ใช่เนาะ เฮ้ย
ถึงลพบุรีบอกนะ
ถึงลพบุรียายเพชรยายเพชร้
ได
พูดมาแล้ว
ได้ได้
ถึงลพบุรี
ดูสิดูสิ มีของเล่นใหม่ด้วย
ถึงลพบุรีแล้วค่ะ
โอ้
หนูขอพูดได้ไหมคะ
เอาให้ดาวบอกบ้างเนาะ
ฮ้วย ขับไปจั่งใดซะมาไวแท้ ฮอดลพบุรีแล้ว
บ้านเกิดหนูเองจังหวัดที่ลิงเยอะที่สุด แม่นี่ทำเก๋าจังเลย
feel เหมือนอยู่ลาวเลยเนาะทีดา
เออ ใช่เหมือนเหมือนอยู่ลาวเลยบ้านหลังนั้นเลยพี่ไป
ใช่
ได้มันมีแต่มันมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
เออเนาะ
มันคือปูนหรือเปล่า
โอ้เมืองนี้เมืองปูน ดูสิ ดูทางสิขี้ฝุ่นเต็มเลย อ๋อ
พี เอ็ม
ฝุ่น พี เอ็ม ก็ออกจากตรงนี้นี่เอง คุณน่ะเฮ้ยกระเจ้ากำลังอันโม่หินอยู่น่ะควันเต็มเลย
คน
น่าจะเป็นเมืองผลิตปูนนะเนี่ย
คนในนี้จะเป็นบัตรเยอะใช่ไหมคะ
โอ้
ได้ทุน
สุดยอด
กลับมาบ้านอย่าไปบ้าน สาวสาวอูสิตามฮอดบ้านเห็นห้องกูเพื่อนอายอย่าเคลื่อนน้ำรบตามเขาอายอย่าเคลื่อนน้ำรบตามเขาเห็นสุราอย่าเมาอย่าทำเป็นเฟอร์นะคะ อย่าเผยจะลืมเนาะลืมนะลืมเนาะอองเนาะอองเนาะออง
โอ้ ภูเขา เอาทุกคนตัดภาพมาตีต่อ เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ หมู่บ้านที่สำคัญที่สุดเนาะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือหมู่บ้านบางระจันทุกคน มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเบิ่งประวัติศาสตร์เนาะ นี่แหละอันนี้จะเป็นหมู่บ้านบางระจันเนาะ นี่เฮาก็มาในช่วงของ เขา บ่ได้ขายของทุกคนเนาะเพราะว่า อ่าบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เป็นวันราชการเขาเจ้าก็เลยบ่ได้มาขายของ คันขายของก็มีแต่เสาร์อาทิตย์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ธรรมโชคเนาะเป็นหลวงปู่ที่อยู่ในสมัย สมัยอันบางระจันทุกคนเนาะผู้ใดที่กำลังจะไปสู่รบเนาะหลวงปู่เพิ่นก็ ก็จะให้พรเนาะ นี่แหละจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเนาะเวลาเราไปต่อสู้ไปตีศึกทุกคนเราก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนี่แหละเราเห็นแล้วเราขนลุกเลยทุกคนนี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ธรรมโชคเด้อ เอานี่แหละค่ะป่ะเดี๋ยวเรา พาทุกคนเลาะเบิ่งกันเนาะเมื่อกี้เราก็กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ธรรมโชคแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ หมู่บ้านบางระจันทุกคน เราเห็นแต่อยู่ในหนังนะมื้อนี้มีโอกาสได้มาทุกคนก็ถือว่าเรายังทันอยู่เนาะทันหนังเรื่องบางระจันนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดเนาะตลาดย้อนยุค บ้านละจันนี่ เอามีโอกาสได้มาทุกคนก็จะพาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะ นี่ ทุกอย่างในนี้ก็คือเป็นไม้ไผ่หมดเลยทุกคนเป็นไม้หมดเลย ซ้ายผ่านตลอด ถ้าเรามาช่วงมีคนนี่สนุกมากนะเนี่ย สงบเนาะ
ตอนวันเสาร์วันอาทิตย์คนเยอะนะคะ
เยอะมากดูทรง นี่ เอากุ้งทอดไหม <laughs> ดิฝาดขาให้
ตอนวันนี้มีแต่เมนูอาหารว่าง
อ๋ออาหารว่างนะคะ กาแฟโบราณไหมคะ ว่างมาก
อุ้ยได้กลิ่นหอม
ฮู้จินตนาการสูงนะอะไรกัน ศาลปู่โชค ทางหน้าของเราก็จะเป็นศาลปู่โซกทุกคนเนาะ ศาลปู่โซก บางระจันทุกคนเนาะซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ ที่สถิต ของวิญญาณเนาะวีรบุรุษทุกคนวีรชน บ้านบางระจันทุกคนเนาะโดยเฉพาะอาจารย์ธรรมโชคทุกคนเนาะ เป็นผู้ แล้วก็เป็นศูนย์รวมเนาะของสัจธรรมเนาะ แล้วก็ชาวบ้านเนาะก็จะมาขอพรทุกคนเรื่องอ่า ความกล้าหาญ ป้องกันภัยอันตรายทุกคนเนาะ นี่นะเวลาเราจะไปพุ้นไปพีเนาะหรือว่าเราจะออกรบทุกคนในสมัยนั้นเนาะ เราจะไปต่อสู้ออกรบตีเซิกตีเสือทุกคน นี่แหละก็จะพากันมาขอพรเนาะ นี่มาขอพร นำศาลปู่โชคเนาะหรือว่าพระอาจารย์หลวงปู่ ธรรมโชคทุกคนเนาะเพื่อให้ตัวเองมีความแบบจิตใจอันแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็มีสติปัญญา มีความกล้าหาญขึ้นทุกคนเนาะ นี่นะอันนี้จะเป็นศาลเนาะ ให้ชาวบ้านลูกหลานเนาะไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดหรือว่าจังหวัดนี้ก็ตามเนาะมากราบไหว้ขอพรได้ทุกคน เรื่องราวของ อ่าหมู่บ้านบางระจันก็มีเรื่องราวความเป็นมาก็ถือว่าหลายอย่างทุกคนเนาะ ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาทุกคนเนาะ เฮาก็ มี อ่าข้อมูลก็บ่แน่นหนาปานใดทุกคนแต่ก็สามารถเล่าให้ทุกคนได้ฟังได้เนาะนี่แหละทุกคนก็มีโอกาสได้มาเนาะสถานที่ที่สำคัญหลายทุกคนเนาะ นี่แหละ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายทุกคนพศ สองสามสองสามหนึ่งศูนย์ทุกคน นี่แหละชาวบ้านบางระจันก็จะมารวมตัวกันตั้งค่าย เพื่อต่อสู้กับพม่าทุกคนเนาะ ต่อสู้กับพม่า สมัยนั้นก็มีพม่าเนาะเข้ามาบุกโจมตีทุกคน อืม บุกโจมตี แต่ว่าเห็นเขาว่าว่า อ่าสมัยนั้นเนาะ อ่าผู้คนเนาะผู้คนที่ต่อสู้กับพม่าเนาะ ก็ถือว่าบ่หลายทุกคนแล้วก็อาวุธก็ถือว่า ยังบ่พร้อมเนาะยังบ่หลายปานใดแต่ว่าทุกคน ก็ต่อสู้กับพม่าก็จนถึงที่สุดทุกคนเนาะ จนถึงนาทีสุดท้ายอ่ะ ก็มีนักรบเนาะ ก็มีนักรบที่ต่อสู้วีรชนเนาะก็ถือว่ามีอยู่ประมาณสิบเอ็ดคนทุกคนเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะมาเว้าให้ฟังว่ามีไผแน่เนาะที่มีความกล้าหาญเนาะก็จะมีรูปทุกคนเป็นอนุสาวรีย์เนาะ เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญของเพิ่นทั้งสิบเอ็ดคนและก็ชาวบ้านทั้งหมดเลยเนาะ การหลักๆก็มีแต่สิบเอ็ดท่านนั่นแหละ ที่แบบมีความกล้าหาญ ต่อสู้กู้ชาติทุกคนจนนาทีสุดท้ายเนาะนี่แหละ อยากให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันทุกคนเนาะ นี่ เราให้เบิ่งรูปน้อยๆซ้ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวจริงเลยนี่ นี่แหละอันนี้เป็นรูปเนาะที่เพิ่น อ่า เฮ็ดขึ้นมาเนาะเพื่อให้ลูกให้หลานได้เบิ่งว่าเออสมัยนั้นก็ มีนักรบเนาะท่านนี้ท่านนี้เนาะที่ต่อสู้กู้ชาติ นั่นแหละเขาเจ้าก็จะเฮ็ดอนุสาวรีย์ขึ้นมาทุกคนเนาะอืม เอาอีกหนึ่งจุดที่สำคัญทุกคนเนาะนี่คือศาลปู่จันหนวดเขี้ยวเนาะ ศาลปู่จันหนวดเขี้ยวเนาะ ปู่จันหนวดเขี้ยวก็คือสมัยก่อนนะเป็นคนที่มีวิชาอาคมทุกคนเก่งกล้ามีความสามารถและก็เป็นทั้งนักมวยพร้อมทุกคนเนาะนี่เห็นแม่พึ่งว่าว่าศาลอยู่หม้องใดเนาะ เพิ่นก็จะมาฝังอยู่ตรงนั้นทุกคนนี่แหละ นี่อันนี้จะเป็นศาลเจ้าปู่ จันหนวดเขี้ยวเนาะ กะ นักรบเนาะวีรชนสมัยแต่เก่าเนาะที่ ต่อสู้กันเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดศาลไว้ทุกคนเนาะเฮ็ดศาลไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นศาลปู่ทองเหม็นทุกคนเนาะศาลปู่ทองเหม็น นี่ สาธุได้มากราบไหว้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็นักรบ วีรชนสมัยเก่า สมัยตั้งแต่พู้นแหละสมัยบางระจันเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็น สมัยแต่เก่าเนาะก็ชาวบ้านบางระจันก็เขาก็อาศัยอยู่ตรงนี้อีหลีเลยอ่ะ อืมตอนนั้นก็พม่าก็มาตีหมู่บ้านบางระจันก็มาตีกันอยู่ตรงนี้แหละ คัน คันหมู่บ้านบางระจันบ่แตกก็ อ่าชาวกรุงศรีอยุธยาก็จะบ่เสียดินแดนให้พม่าทุกคน นั่นแหละเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็ถือว่า ซับสลับซับซ้อนแฮงทุกคนเนาะเราก็อาจจะ อ่าบ่รู้ข้อมูลปานใดเนาะคันผิดแน่ถูกแน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ นี่อันนี้เป็นพระเนาะ ไว้สักการะบูชาทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ทางพุ้นกันเนาะ พอปู่แม่พึ่งกับอีค่ะเดี๋ยวย่างไปทางพุ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราย่างไปทางพุ้นกัน นี่ เรื่องราวต่างๆก็ถือว่าหลายหลายทุกคนเนาะ มีความเป็นมาหลายอย่างเนาะเราก็อาจจะ ฮู้แน่บ่ฮู้แน่ทุกคนเนาะก็อย่าว่ากันเนาะ นี่อันนี้เป็นวัดนำ วัดเก่าวัดแก่ทุกคนเนาะ นี่ นักรบก็ในช่วงนั้นก็มีอยู่ประมาณสิบเอ็ดท่านเนาะเป็นนักรบวีรชนทุกคนเนาะก็มีทั้งอ่านายจันนวดเขี้ยวเนาะปู่จันนวดเขี้ยว ปู่โชคเนาะปู่ดอก แล้วก็ปู่ทองแก้ว ปู่ทองเหม็น แล้วก็ปู่ทองแสงใหญ่ ปู่แท่นเนาะปู่เมือง แล้วก็ปู่พันพันเลืองเนาะแล้วก็ปู่ขุนสวรรค์ แล้วก็ปู่อินทุกคนเนาะอันที่เราเล่ามาก็คือเป็นนักวีรชนเนาะที่ต่อสู้กับพม่าทุกคนจนถึงวินาทีสุดท้ายเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดอ่าอนุสาวรีย์แล้วก็เฮ็ดศาลเพื่อให้ลูกหลาน สมัยนี้ได้สักการะบูชาทุกคนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ธรรมโชคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันเนาะนี่อันเด็กๆกำลังเสียมซีเลยตอนนี้ <laughs> หมดเลยอ่ะทางด้านหลังของเราก็คือเป็นหินกังสดาลทุกคนเนาะสมัยก่อนเนาะเขาบ่มีของบ่มีหยังเนาะก็เจ้าเขาจะเอาหินกังสดาลนี่แหละเวลาตีบอกชาวบ้านเนาะเวลาเขาเออเขารวมพลเนาะเขาก็จะตี อันนี้ขึ้นมาหรือว่า อ่าจะมีค่าศึกค่าหยังก็จะตีอันนี้ อืมอันนี้จะเป็นหินกังสดาลทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตีกันเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลทุกคนหลังจากที่เราขอพรแล้ว เอาประมาณเก้าเนาะเออเก้าหน้าเก้าหลังนี่แหละเก้าเก้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ดังดังมากเลยค่ะ <laughs> สาธุเป็นหินกังสดาลเนาะโอ้มหัศจรรย์หลายทุกคนเออปกติเราจะตีค้องตีหยังเนาะอันนี้ตีหินทุกคนหินกังสดาลเด้อนี่แหละมาได้มาเห็นอ่าได้มาเห็นอีหยังหลายๆอย่างทุกคนที่เราบ่เคยเห็นเนาะนี่แหละไปมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของฝั่งไทยพร้อมเนาะเอามาเดี๋ยวเราจะมาตีระฆังกันสาธุ
หนูยื่นเหรียญเข้าสองอันเลย